รู้เห็นความจริงนี้ได้ไหม ทั้งหมดนี้ที่กล่าวอยู่นี้ คือวัฏฏทุกข์ วัฏฏะสงสาร เป็นอาการปรุงแต่งทั้งหมดเนี้ย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราสักอย่าง นี่แหละ พระอริยเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านได้รู้ความจริงนี้ ท่านทวนกระแสเข้ามาตื่นรู้อยู่ภายใน ท่านเห็นอาการเหล่านี้แหละ เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ เขาปรากฏเอง เขาสลายเอง ไม่มีใครเป็นเจ้าของ อย่าถือครองได้ไหม เห็นได้ไหมว่าเขาเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเพื่อสลาย ตื่นรู้แบบนี้ได้ไหม เห็นความจริง ที่มันปรากฏอยู่กับเราตลอดนี้ได้ไหม ตั้งแต่ตื่นยันหลับความจริงเนี่ยมันปรากฏตลอดเลย เรียกว่าอนัตตาธรรม มันแสดงอยู่ตลอดเลย ธรรมในธรรมปรากฏอยู่ตลอดเลย ผู้ใดเห็นธรรมะนี้ผู้นั้นจะเห็นเราตถาคต เห็นความจริงแบบนี้ว่าธรรมชาตินี้ เขาไม่ได้มีตัวตนเลย เขาเป็นอาการ เขาเป็นธรรมชาติ เรามายึดธรรมชาติว่าเป็นเรา ธรรมชาติของลมแห่งความคิดมันก็ปรากฏสลาย ลมเขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้ อย่ายึดลมได้ไหม ลมแห่งมโนภาพเขาก็ปรากฏสลาย อย่ายึดลมได้ไหม ลมแห่งสุขทุกข์สงบวุ่นวาย มันก็เป็นเพียงลม อย่ายึดได้ไหม ลมแห่งความทรงจำ มันก็เป็นเพียงลม อย่ายึดได้ไหม ลมแห่งอาการรับรู้ที่รู้อยู่ตอนเนี้ย มันก็เป็นลมแห่งการปรุงแต่ง อย่ายึดได้ไหม ธรรมชาตินี้เป็นกิริยาของจิต จิตตื่นได้แล้ว อย่าอาศัย ธรรมชาติปรุงแต่งนี้ได้ไหม เมื่อจิตตื่นและไม่โง่อาศัยอาการนี้ วัฏฏะก็ไร้ค่า วัฏฏะสงสารที่มีอยู่ในโลก แต่ไม่มีผู้ไปติดอยู่ในวัฏฏะนั้น วัฏฏะนั้นจึงกลายเป็นสักแต่ว่าวัฏฏะ ทุกข์ทั้งหลายที่เราว่าทุกข์ มันจะกลายเป็นสักแต่ว่าทุกข์ เพราะมันไม่มีผู้ไปทุกข์ มันมีแต่อารมณ์ที่ปรากฏแล้วก็สลายเอง แต่ไม่มีเราไปถือครอง สุขก็อย่าไปยึด เพราะมันเป็นทุกข์ เป็นวัฏฏะ สุขหรือทุกข์มันก็เป็นอารมณ์ปรุงแต่ง มันเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะ เป็นการปรุงแต่งทั้งสิ้น